สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้มุมความสุขจูนนะคะ พาเพื่อนๆมาชมนี่เลย นี่เลย สวยมากเลยนะคะ ชบา เหลืองตรงกลางสีแดงนะคะ เหลืออยู่ต้นเดียวค่ะ ปลูกไว้สามต้น สีขาวกับสีชมพูบานเย็น ตายไปแล้วสองต้นค่ะ ตอนนี้เหลือต้นเดียว เหลือต้นเดียว มาปลูกใกล้ๆกับชวนชม ลองนับดอกชวนชมดูนะคะ เราได้กี่ดอก เดี๋ยวเอาไปเสี่ยงเลขกันนะคะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ดอกนะคะเพื่อนๆ ชวนชมก็สวยแข่งกับ ชบาเลยนะคะเพื่อนๆ กำลังสวยงามเลยค่ะ กำลังออกดอกแข่งกันใหญ่เลยค่ะ สวยมากๆค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เราปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ อันนี้มุมชวนชม ชวนให้เพื่อนๆเข้ามาชม ชวนชมของเรานะคะ กำลังแบ่งบานสวยเลย ชวนชม สีแดงสดมากเลยนะคะเพื่อนๆ สีแดงสด อันนี้ออกอมชมพู ต้นนี้ ชมพูขาว ต้นนี้แดงไส้ตรงกลางสีขาวนะคะ จะมีหลายพันธุ์ ชบานี่เลยค่ะ ชบาสวยมาก แล้วก็กำลังจะออกดอกอีกนะคะ นี่ค่ะกำลังตูมอีกสองดอกเลยค่ะเพื่อนๆ รู้สึกว่าเพี้ยแป้งจะมารบกวนแล้วนะคะ ต้องเอายามาฉีดแล้วค่ะ วิธีฉีดยาฆ่าเพี้ยแป้งเราก็จะเอา เขาเรียกว่าอะไร ยาสูบค่ะ ยาสูบแล้วก็ซันไลต์นะคะ ผสมซันไลต์ แล้วก็มาฉีดพ่น ฉีดพ่นเขาค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะหลุดติดต่อกันสัก สามสี่ วันค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะหลุดออก นี่ค่ะเพื่อนๆ มาฝากกันเลย เอาชบามาฝากเลยนะคะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ เอาดอกไม้มาฝาก ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมจนจบคลิป มุมความสุข ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ